ประเด็นที่ทางคสช.ได้ยื่น ไปให้นายมีชัยในฐานะ ประธานกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้น นายมีชัยได้ร่วมในการพิจารณา ในฐานะกรรมการหรือไม่ แต่หลักใหญ่ใจความที่ปรากฏเนี่ยนะครับ เป็นจุดตั้งต้นก็คือว่า นายมีชัยบอกชัดว่า เป็นเนื้อหาที่มีน้ำหนัก ก็ถูกสิครับ เพราะคสช.นายมีชัยก็เป็นกรรมการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้า ผู้บัญชาการฐานบกเนี่ยนะครับ คุมกำลังแบบเบ็ดเสร็จนั้นเป็นเลขาธิการ แต่ที่แพลมปรากฏกันอยู่นั้นเช่น นอกจากเรื่องสวสรรหาแล้ว การเสนอชื่อเนี่ยนะครับผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งคณะกรรมการยกร่าง ได้ออกแบบให้พรรคการเมืองเสนอ3คนนั้น จะงดใช้ ในบทเฉพาะกาล เพราะอะไรครับ มองกันไม่ยากเลยเพราะทะเลอทะล่า ให้พรรคการเมืองขนาดกลางขนาดเล็ก เสนอชื่อบรรดาแกนนำคสช.เนี่ยนะครับมันจะพังภาพไปตั้งแต่ต้น กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ถ้าไม่อยากสืบทอดอำนาจจริง ก็ไม่เห็นเนี่ยนะครับจะต้องเป็นปู่โสมเฝ้าสมบัติ หวงอำนาจในอนาคต เพราะ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนแรกจนกระทั่งถึงคนที่29นั้น ได้อธิบายอะไรครับ ได้อธิบายว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายของประเทศไทย ประเทศไทยจะต้องมีนายกคนที่30เมื่อบ่นว่า เบื่อ เหนื่อย อยู่อย่างคนไร้ค่า แต่ปรากฏว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สอดคล้องกับคำว่าเบื่อ และพรบยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ เดดล็อกประเทศไทย20 ปี ถ้าในวันข้างหน้าถ้ามีพรรคการเมืองขึ้นบริหาร ไม่ทำตามเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติก็ผิดกฎหมาย ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ แค่คิดก็มีอันเป็นไปแล้ว คิดสิครับ ว่าปัจจุบันมันแย่ขนาดนี้และคุณจะมีสิทธิ์คิดอนาคตให้คนอื่นเขา20 ปีอะ มันโกงการอะไรของคุณอะ ทำไมแม่คนรุ่นต่อไปครับเขาคิดเอง ว่าประเทศในมือเขาในเวลาต่อไปนั้นปัญหามันเปลี่ยนแปลง เรื่องราวมันเพิ่มเข้ามา ไปคิดแทนเขาได้ยังไง และรู้ได้ยังไงตัวเองจะฉลาดกว่าเขาอะ ผมไม่ได้มีปัญหาใดๆกับคณะคสช.แต่บอกว่าคสช.ต้องยอมรับความเป็นจริงดิครับ หนึ่งตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ก่อน ว่าอยากหรือไม่อยากจะอยู่ต่อ ถ้าไม่อยาก คืนอำนาจให้กับประชาชนเต็มร้อยไป ตัวเองก็กลับบ้าน เป็นเรื่องของประชาชนที่เขาจะกำหนดอนาคตเขาเอง แต่บอกว่าไม่อยากอยู่ต่อ แต่ที่ทำทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเครื่องอธิบายว่าต้องการจะอยู่ต่อ